ดีครับพี่สุสวัสดีครับ
เออ อ๋อ
ไปไหนอีก
โอ้ยแหววอีแหวว
อีอีเบล
อีแหววปวดเยอะ
อีเบลนี้ว่าแล้วแม่ครับพี่ซูครับพี่ซูตรงนี้พี่เรื่องหนาเฮากับพี่ซูต้องได้แสดง
แมน
เนาะพี่ซูเรื่องหนาเฮาต้องได้แสดงเนาะ
เออ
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 เป็นผีแหม
เอาเอ๊ะเป็นเป็นอีแหววเป็นเป็นเป็นอีแหวว
เข้าแล้ว
ตอนนี้คนกำลังมาดูคายอ้อ
มาของแปลกเลยเนาะ
เยอะมาก
แม่จ้างร้อยเหรียญล้านมีคนว่า
ยังพ่อโจนี่ท่านได้นอนไปพวกพ่อโจน
เออรุ่นมันป่ะค่ะ
เมนเมน
แมนเสาร์อาทิตย์นี่ โอเคเลย
ถ้าถ้าเรียนเสาร์อาทิตย์นี้
นี่ไงมิตรหนาหางหนาหางเออ
เรตติ้ง คือคือ มันก็อยู่ได้เลยครับ ถ้าไม่มีกระแสไม่มีคนนี่คือรอนะเรื่องไม่เขาเลยซอยกันพี่น้องออกกำลังออกกำลังเมียนเมียน
ปรากฏการณ์ครับเด็ก
เออเออ
นิวเจนรุ่นใหม่แล้วก็
เด็กหน่อยไม่รุ่น
คนนี้ค่ะ
โอ้ยมันพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมชมแล้วนี่ไหม
อ๋อ นี่นี่พร้อมชมแล้วนี่
นี่ไหม สุดยอดเลย
ตัดตัดตัดเอาอีกแต่
เล่นดีป่ะค่ะเล่นดีปอมแปม
ปอมแปม เรื่องงานตรงนี้คอยแล้วอะ
แปมปอมแปมเอาก็บอกแม่
เล่นเลยเออค่ะ
ปอมแปม
จัดไป โอ้สวัสดีครับ
เออ
เอาเอาพี่สูน้ำมอเอาพี่สูสายใยด้วยไหม
เอาเอา
มาเห็น
เรื่องงานตรงนี้คอยแล้วล่ะ
หนึ่งสองสาม แมนแมนโอ้ยโทษโทษโทษ
หนึ่งสองสามโอเค
เที่ยวหนาต้องมี เสียนนท์
แมนเอาวันนี้ขอให้ทะลุร้อยล้านไปเลยครับคืนนี้
ดีครับ
วันนี้สองวันนี้ขอให้ทะลุพันล้านไปเลยค่ะพี่น้อง
วันนี้รอบแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ออกอีกแล้ว
น้องอย่างน้องเบล น้องเบลมาแล้วใช่ไหมน้องเบลใช่ไหม
นางเอกมาแล้วอีเพลงคำเพลง
มาแมน
ไปพี่น้องตอนนี้
คำเพลงมาแล้ว
แต่คำแพงนี่บ่
เอสเอฟนะครับ
คำเพลงมาแล้ว
คำแพงของแม่คำแพงของแม่แพง
คำแพง
คำแพ
แพงคำแพง
ง
คำแพง
คำแพง
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างหลังจากหนังออกไป
อันนี้ก็พอสัมผัสได้อยู่ค่ะ
เออสัมผัสได้ไหม
เ
อันนี้ก็
เอา
ออ
พอสัมผัสได้อยู่
ถามตรงๆงวดนี้จะมีอะไร
ดีใจค่ะดีใจ ที่
ดึงวันนี้
ดีใจที่ได้เห็นดาก
เออ
โอ้ย
โอ้นางเอกบอกว่าดีใจที่ได้เห็นด่า
เฮ้ยโอ้โหขอโทษอะไรครับ
เราจะไม่ spoil นะคะ ทุกคนมื้อนี้มา
อ่า ต้องให้ไปดูเอง
มาอยู่บ้านเกิดเจ้าของนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องขอนแก่นต้องไปเบิ่งกันอย่างม่วน
โอ้ยสาวขอนแก่น
นั่นเป็นคนสาวน้องเรือ
ซื่นนะคะเป็นสาวขอนแก่น
สาวน้องเรือ
อ๋อน้องเรือ
สาวน้องเรือ
ใช่ฝากพี่น้องสุขุสุขคนด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะ
อ๋อ
นี่
คะ ฝากไปถึงคนคุยเก่าผู้บ่าวเก่า
เฮ้ย
เออ
ผู้บ่าวใหม่แล้วก็คนที่กำลังสิเข้ามาใหม่เด้อ
เออ
ก็แล้ว
ค่ะ
เออ
ขันบ่มีหยังเฮ็ดนะคะกับมาเบิ่งหนังคายอ้อนะคะ
เออเออ
อันว่าแบบเมื่อวานนี้เนี่ยอันอันรถติดติดเอียงมาเลย
ค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นพี่น้อง
เออ
อย่าลืมมาเบิ่งหนังค่ายอ้อเด้อค่ะ เด้อ
เออค่ายอ๋อ
ไอ้คือไปไปไปบอกเทิงหลังคารถว่าน่ะเป็นบ่
ยอดนะครับนี่นะครับ
แหมเขาต้องโปรโมท
เออ
ตัวจริงเสียงจริง
เราต้องไปแทรกซึมทุกพื้นที่นะคะพี่น้อง
นางเอกนะ
เออ
ประชาชนทุกท่านนะคะดิฉันขอพูดไว้ตรงนี้เลย
ค่ะ เป็นวาระแห่งชาติบ่
ตัวนี้บ้านลายแห่งชาติแห่งผู้เบาเก่ากับผู้เบาใหม่นะคะแม่ค่ะขันเขาไปอยู่ในใจเขาแล้วมันเจ็บแล้วเขาโลกหนังมาเบิ่งหนังค่ายออกค่ะ
นะคะวาระแห่งชาติ เออ เออ
นี่
แจ๋ว
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สอนกำแพงนะครับสุดยอด
ปีหน้าลงผู้ใหญ่บ้านเลยลูก
พี่น่ะโรงพยาบาล สอสอ้
โอ
สอสอภาพเพื่อรักนะคะ
นี่เนี่ย
เพื่อรักนะคะน้องเบลนะ
เพื่อรัก
อัน
อีสักที่แหววคักๆเลย
เออ
ไปเข้าห้องน้ำ
เรามาแล้วบอกค่ะ
มาแล้ว
มาหอดแล้วเฮ็ดนายากอยู่ว่า
มาแล้ว
เนี่ย
อย่าไปเข้าห้องน้ำบ่นะ
เออ
น้องเบลมาถึงแล้ว
น้องเบลมาถึงแล้วค่ะ
คึกคัก
คึกคืนมากเลยเสียนนท์
วันนี้ไม่ได้มีรอบเหมานะครับ เป็น
มื้อนี้คือคืนบรรยากาศ โอ้คุณนะเต็มพื้นที่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้มาจากไสคะเนี่ย
อันนี้รอบเหมาเขาออกว่าไหลเลย
มาจากโคราชจ้ะ
โอ้โคราชเลย เอามื้อวานบ่ได้ไปเบิ่งโคราชบ่
จ้า บอจ้าหนูเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นจ้าหนูเลยรอมานี่จ้า
อ๋อเลยนำ อ๋อเลยนำมานี่บ่อ๋อ
มาจากโคราช
วันนี้มีกี่รอบ
ขับรถอยู่ขอนแก่นกันเลย
วันเห็นที่ไหนนี่
อ๋อค่ะจะถ่ายกับเสี่ยนนท์บ่ค่ะ
จ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกัน
รอคือเก่าแค่
เป็นคุยอยู่
เก้ารอบ
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
เก้ารอบ
เมน
ว่า
ไอ้มันคุยก่อน
เสี่ย
ศรีสะเกษเพิ่นขยายรอบ
เพิ่นขอถ่ายรูปค่ะเสี่ย
ครับได้ครับ
เนี่ยที่สามหรอก
ได้ครับ
อีแววเขียนอะไรวะ
พี่แหวว
แววเขียนอะไรแวว
ครับ
แหววสระสระแอ
พี่น้องหลายคนเพิ่น
หอหีบบ่
เออ
แน่นี่บ่
แม่นบ่
เพิ่นเห็นข่าว
บ่มีไม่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 ตีบ่
แต่ว่าเห็นข่าวคอมเมนต์
แววมันเป็นแววนะ
บ่
แวว
แหววแหววเขียนจั่งใดแหวว
พี่น้องหลายคนเพิ่นคอมเมนต์ว่า
แหววเขียนจั่งใด
อัน
แหววเขียนจั่งใด
คอมเมนต์แล้วคนหลายเราสั่นเมาให้เพิ่นไปเบิ่งอะนะ
แอร์
มี
อีแววเขียนจังซี่บ่
จัตวา
มี
เออนั่นแหละ
แม่อ๋อแหวว
อันว่าเหมาเพิ่นว่าตอนนี้รอบเหมาเขาออกวันนี้นี้รอบอยู่
ใช่ใช่ใช่รอบเหมานี่ใจเย็นๆครับเราต้องสนับสนุนกันก่อน
อ๋อรอบเหมาแม่นบ่ค่ะ เออใช่ต้องสนับสนุนกันก่อนว่าเออแล้วค่อย
อ่าเราต้องสนับสนุนกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปสุ่มแจกที่ไหนที่เรา เหมาแต่
บอก
เออ
ว่าตอนนี้ยังเป็นรอบให้ให้พี่น้องสนับสนุนกันก่อน
เออ
อ่า
ถือบูลลี่ว่าหนังนั่นอันอันในทุนซื้อให้ไปเบิ้ง
เออเออโอ๊ย
โอ้ย
ตอนนี้ซื้อซื้อให้ไปเบิ้งยังบ่ได้พอหาแสนบาทที่พี่น้องเมามาน่ะ
เออ
ค่ะสอบถามแล้ว
เออ
เออ
ค่ะเพื่อนสิแจกบัตรฟรีแล้วค่ะเพิ่นมานั่งถามก็ซองแอแซแล้วค่ะตอนนี้
เปิด
ให้แจกได้บ่ค่ะหัวหน้า
อันนี้ของผู้ใด
อันนี้ของทีมงานพี่ๆเขามาแจกบัตรฟรีค่ะ
เดี๋ยวอันนี้รอบไหนเนี่ย
รอบที่เจ็ด
รอบนั้น
อันนี้สิบเอ็ดคืออยากที่ไหนครับ
สิบเอ็ดโมง
อุ้ยเรียกแปะเลยครับ
อยากครับเอา
มาเบิ่งหนังกันหลาย
แม่ก็เป็นคนขอนแก่น
ๆเด้อค่ะ อะไรนะคะ
แม่อยู่อำเภอน้ำพอง
อ๋อบอกค่ะหนูอยู่หนองเรือน้องเบลขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะขอนแก่น อ๋อหนองเรือสาวหนองเรือเอาเลย
โอ้ตัวจริงน่ารักจังเลย
ครับ
สวัสดีครับลูก
เอาบอก
ขอบคุณค่ะ
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เบิ่งรอบจากโมงค่ะ
ผู้ใด
โอ้ยคือเบิ่งคำแท้นี่หาโมงนี่
เออ โอ๊ย
โอ
โอ้
ย
้
นึกว่าหาโมงแรงเนาะ
ตันก็สุดยอด
โอเคจ้าเจอกันค่ะ
ได้บทแบบแม่
อันนี้จาก
แม่แบบสุดยอดเลยอ่ะ แม่บอกว่าทำทำกับพ่ออยู่
ภูมิใจอยู่ ถึงเฮาสิบ่ได้เอาดูแต่ว่าบางฉากมันเป็นเสียงแคนที่เฮาเป่า
เออ เออเออเออ
ภูมิใจแฮง
เพิ่นจังบ่สร้างหนังเรื่องไงเรื่องแม่นางนี่เนาะแม่นางก็เป็นหนังลึกลับกันเด้แม่นางนี่
เออ เออ แต่ว่า
ส่วนมากสิบ่เชื่อเด้แม่นางเด้
ถึงน้องสิบ่ได้อยู่เทั้งรถบัสเพื่อนเอื้อยเวียวไอ้แววกับไอ้เดียว
เพราะแม่นางเพิ่นเพิ่นเฝ้าวัดเฝ้าว่าเด้
ว้าย
เออ
แม่นบ่แม่
ตั้งสติก่อนตั้งสติ
ค่ะ
เด้อ
ก่อนเบลตั้งสติแป๊บนึง
ถึงน้องสิบ่ได้อยู่เทั้งรถบัสคือเอื้อยแววกับไอ้เดียวอ่ะแต่น้องก็ฮักไอ้คนเดียวเด้อจ้ะ
เออ
เออ
รู้สึกว่าช่วงนี้คำคมมันไหล
คำคมหลายเลยเนี่ย
ว่าคำคม
เออ
มันบอกจะลิ้นพันกัน
เออ แต่ว่านี่บทบท
ผู้สาวผู้สาวที่อายว่าเขาหน้าตา
เออ
อันแสนขอ
คืดก่อนคืดก่อนไปคืดให้มันแบบปองก่อน
ขึ้นกันกันกัน
ผู้สาว
อ๋อคำเพลง
ผู้สาวผู้สาวที่อายว่า เขาว่าอายรอน่ะเขาได้มาเบิ่งหนังคายออกคือน้อง
เออ
เออ
บ่ล่ะ